สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ประเด็นแรกเราก็ไปกันที่ข่าวเรื่องของน้ำมันดิบ WTI กันสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีเกี่ยวกับตลาดนิวยอร์กนะครับ เมื่อวานนี้นะครับปิดลบ หลังจากที่สื่อรายงานสหรัฐนะครับเตรียมผ่อนคลายมาตรการเกี่ยวกับการคว่ำบาตรต่ออุตสาหกรรมน้ำมันของเวเนซุเอลานะครับ นอกจากนี้ราคาน้ำมันเนี่ยยังถูกกดดันจากการที่นักลงทุนนะครับมองว่าความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสเนี่ยอาจจะไม่ส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันในระยะสั้นๆนี้นะครับ ก็คือหมายความว่าตอนนี้ น้ำมันเนี่ยอาจจะลงต่อไปได้นั่นเองครับ หลังจากที่หนังสือพิมพ์วอชิงตันนะครับโพสต์รายงานว่า รัฐบาลสหรัฐเนี่ยและเวเนซุเอลาเตรียมประกาศข้อตกลงในวันนี้นะครับเกี่ยวกับการผ่อนคลายมาตรการความ การคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาครับที่มีต่ออุตสาหกรรมน้ำมันของเวเนซุเอลานอกจากนี้นะครับราคาน้ำมันเนี่ยยังปรับตัวลงจากที่คาดการไว้ระหว่างสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะจะไม่ลุกลามออกไปนะครับท่ามกลางความพยายามทางการทูตหลายๆฝ่ายนะที่ผ่อนคลายความขัดแย้งนี้นะครับก็ส่งผลทำให้ราคานะครับน้ำมันเนี่ย ติดอยู่บริเวณแนวต้านนี้พอดีนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นั่นเองหมายความว่าตอนนี้นะครับมุมมองความผ่อนคลายของ อเมริกานะครับก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันนะครับอาจจะร่วงลงต่อไปได้นะถ้าเกิดว่า ราคาน้ำมันเนี่ยหลุด trend line ตรงนี้ลงมานะก็จะมาอยู่ที่แนวรับบริเวณราคา เจ็ดสิบแปดจุดห้า นะครับถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองแปด นะครับโดยประมาณราวๆนี้นะถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยยังไม่หลุดลงต่ำกว่าแนวรับนี้นะครับก็มีโอกาสที่ราคาจะเด้งตัวพักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็จะมีข่าวเกี่ยวกับการประกาศดัชนียอดขายนะครับขายปลีกของ อเมริกาก็คือ Core Retail Sales นะครับคาดการณ์ว่าจะออกมาแย่กว่าครั้งก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคาดการณ์แย่กว่าครั้งก่อนแต่ว่าออกมาเนี่ยตัวเลขดีกว่านะครับก็จะทำให้ ยู เอส แข็งค่าในระยะสั้นๆนะแต่ถ้าแย่กว่าคาดการณ์นะครับหรือว่าตามคาดการณ์เนี่ย ก็จะทำให้ ยู เอส อ่อนนะครับ ถ้าดีกว่าคาดการณ์ก็จะทำให้แข็งเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลให้ผู้ที่มี ยู เอส ดี เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นทองคำนะถ้าออกมาดีกว่าคาดการณ์นะก็จะทำให้ ยู เอส แข็งก็หมายว่าทองคำเนี่ยก็ไม่สามารถจะผ่านต้านนี้ไปได้ก็จะลงมาที่แนวรับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับหรือว่า หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ สองแนวรับนี้นะครับน่าสนใจถ้าเกิดว่า ราคาไม่หลุดนะครับเราสามารถที่จะ action ในฝั่งขา buy ได้นะครับถ้าเกิดว่าราคายังไม่ผ่าน trend line อีกนะครับนี้ก็แนะนำว่าไม่ควรถือนานนะครับ โดยทางตรงข้ามถ้าเกิดว่า ยู เอส ออกมาอ่อนนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยจะหลุดขึ้นเหนือ trend line ขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งยุโรปสักเล็กน้อยนะครับมาดูคู่สกุลเงินยูโรกับปอนด์สักเล็กน้อย ตอนนี้คู่สกุลเงินปอนด์นะครับ ก็อยู่ระหว่างตรงกลางนะระหว่างแนวรับและแนวต้าน ตอนนี้ก็แนะนำว่ารอดูดีกว่านะครับ ไม่ไม่ควรจะ action อะไรในตอนนี้นะครับ รอดูว่าราคาเนี่ยจะขึ้นมาบริเวณแนวต้าน หนึ่งจุดสองสองห้า แล้วผ่านหรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเราสามารถที่จะ sell ลงมาหาแนว demand ด้านล่างนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสองหนึ่งศูนย์สองศูนย์ โดยประมาณนะครับ ยูโรก็เช่นเดียวกันครับ จังหวะนะครับในการเข้าเทรดมันไปเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้เรียบร้อยนะครับ ก็คือช่วงประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สี่เก้า นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะทำการ buy ได้ ราคาอยู่ตรงกลางก็แนะนำว่า เฝ้าสังเกตการไปก่อนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ การสรุปข่าวก็จบลงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ